ทรงเป็นนิยามแห่งความดี เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำ สดสวยใสกระจ่างสว่างด้วยธรรม ด้วยน้ำพระทัยที่เมตตา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชาหวังให้เราประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินถึงประเทศญี่ปุ่น เพื่อทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้ว
วันที่ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย สอง ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี หกสองสอง เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนานาชาติคันไซ นครโอซาก้า ประเทศญี่ปุ่น นายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้ว เอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวและภริยา นายดุสิตเมนพันธ์ กงสุลใหญ่ณนครโอซาก้า นางสาวนาโอมิอาซาโนะ ผู้อำนวยการสำนักงานโอซาก้า กระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่น ข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครโอซาก้า ประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชน เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับเครื่องบินของสายการบิน All Nippon Airways เที่ยวบินที่ เอ็น เอช หนึ่งเจ็ดสามหนึ่ง เสด็จพระราชดำเนินจากนครโอซาก้า ไปท่าอากาศยานนาฮา จังหวัดโอกินาวะ นายอิโชอุราสกิ รองผู้ว่าราชการจังหวัดโอกินาวะ นายณัฐพงษ์ ลัทธพิพัฒน์ อัครราชทูตที่ปรึกษา นายทาเคชิ ซากุโมโตะ กงสุลกิตติมศักดิ์ณเมืองนาฮา นายสุเมธตันติเวชกุล เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา นายปิยสวัสดิ์อมรนันท์ ประธานกรรมการบริษัทปตท.จำกัดมหาชน นายไพรินทร์ชูโชติถาวร ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน และผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารทั้งสามเหล่าทัพ เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้ว สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมฮิลตันโอกินาวะชาตันรีสอร์ท โรงแรมที่ประทับ ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียว นายอารีพงษ์ผู้ชอุ่ม กรรมการบริษัทปตท.จำกัดมหาชน นายปรัชญาพิญญาวัฒน์ ประธานกรรมการบริหารการจัดตั้งสถาบันอุดมศึกษาและโรงเรียนวิทยาศาสตร์กลุ่มปตท.พื้นที่ภาคตะวันออก ศาสตราจารย์จำรัสลิ้มตระกูล กรรมการคณะกรรมการบริหารการจัดตั้งสถาบันอุดมศึกษาและโรงเรียนวิทยาศาสตร์กลุ่มปตท.พื้นที่ภาคตะวันออก เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากจังหวัดโอกินาวะ ประเทศญี่ปุ่น
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงเยี่ยมราษฎรและหน่วยแพทย์พอสวในพื้นที่จังหวัดกระบี่ พังงาและภูเก็ตระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ประทับเครื่องบินพระที่นั่ง ซึ่งกองทัพอากาศจัดถวาย เสด็จถึงท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต เพื่อทรงเยี่ยมราษฎรและหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอสวในพื้นที่จังหวัดกระบี่ พังงาและภูเก็ต ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก เมษายน สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดภูเก็ต แม่ทัพภาคที่สี่ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต เหล่าข้าราชการ ทหาร ตำรวจ พร้อมด้วยแม่บ้านเหล่าทัพ อาสาสมัครพอสว และประชาชนเฝ้ารับเสด็จ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ โดยทรงดำรงตำแหน่งประธานกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เพื่อให้บริการรักษาด้านสุขภาพ พร้อมกับส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของราษฎรในท้องถิ่นทุรกันดารและห่างไกลการคมนาคมให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ในวันพรุ่งนี้จะเสด็จไปทรงเยี่ยมราษฎรและหน่วยแพทย์พอสว ณ โรงเรียนพนมเบญจา บ้านน้ำขาว อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ ประชาชนสถาบันการศึกษาและหน่วยงานต่างๆ เดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันอย่างต่อเนื่อง ที่ศาลาสิริราชร้อยปี โรงพยาบาลสิริราช เขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร ตลอดทั้งวันถึงแม้อากาศจะร้อนอบอ้าว แต่ก็ยังมีประชาชนสถาบันการศึกษาและหน่วยงานต่างๆ เดินทางไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี และด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพร้อมกันนี้ได้นำพวงมาลัยแจกันดอกไม้และสิ่งของต่างๆ ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย อาทิ ชมรมสตรีอาสาเทศบาลตำบลปากแพรก จังหวัดกาญจนบุรี ประธานชมรมครูและศิษย์เก่านันทนศึกษา และสมาคมรวมปัญญาคนพิการนนทบุรี องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านรี่ และคณะกำนันผู้ใหญ่บ้าน อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี พลตรีชาติชายพัฒน์สุคนธสิงห์ รองเจ้ากรมสรรพาวุธทหารบก พร้อมด้วยแม่บ้านทหารบก และข้าราชการกรมสรรพาวุธทหารบก คณาจารย์เจ้าหน้าที่และนิสิตคณะเกษตรศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก คณะรัฐมนตรีเห็นชอบโครงการพุทธอุทยานโลกเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา นายยงยุทธมัยลาภโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรี เห็นชอบโครงการพุทธอุทยานโลกเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา ตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอเพื่อรับเป็นโครงการของรัฐบาลโดยโครงการดังกล่าวกรมป่าไม้ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงกับมูลนิธิพุทธอุทยานโลกว่าด้วยการจัดตั้งพุทธอุทยานโลกขึ้นณบริเวณป่าเขาอีโต้อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีบนเนื้อที่ หกสิบแปด ไร่ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอนุมัติให้จังหวัดปราจีนบุรีเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ดังกล่าวเป็นเวลา สามสิบ ปีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยแปดสิบหก ซึ่งจังหวัดปราจีนบุรีได้จัดสร้างพระพุทธโลกาวิทูมหามุนีนาถซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานนามว่าพระพุทธทวารวดีศรีปราจีนสิรินธรโลกนาถ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ร้านภูฟ้าเป็นหนึ่งในโครงการตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจัดตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เพื่อจำหน่ายผลิตภัณฑ์ต่างๆของโครงการส่งเสริมอาชีพตามพระราชดำริที่จัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือราษฎรซึ่งมีฐานะยากจนในพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดารให้มีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้จากอาชีพเกษตรกรรมเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีความอยู่ดีกินดี ร้านภูฟ้านอกจากจะจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของโครงการส่งเสริมอาชีพตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแล้วยังได้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนรวมทั้งของราษฎรในพื้นที่ที่ส่งรับซื้อเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร จากแนวพระราชดำริของพระองค์ไม่เพียงแต่จะสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของราษฎรอย่างสม่ำเสมอเท่านั้นผลิตภัณฑ์ของราษฎรที่ผลิตนี้จะเน้นภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นหลักเพื่อดำรงไว้ไม่ให้สูญหายอีกด้วย
ช่วงนี้ขอเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม รวมถึงประเทศชาติต่อไป
ซื่อสัตย์สุจริตนี้มีความสำคัญ เพราะถ้าหากว่าแต่ละคนมีความตั้งใจแล้ว แต่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต ก็ไม่มีเป้าหมายที่แน่นอน จะเปะปะไปทางโน้นทีทางนี้ที ไม่มีทางที่จะสำเร็จในงานการใดๆ ฉะนั้นการที่มีความซื่อสัตย์สุจริตนั้น มีความสำคัญอยู่อันดับแรก ก็คือการให้รู้จักเป้าหมายของงาน คือความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติ พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันอารยาสุวิเศษศักดิ์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ